สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับวันนี้เรามาอยู่กับรถไถนาเดินตามครับ วันนี้ใช้ผาน ผานสองครับ ในการไถเอ้าตัวนี้คลาดแล้วไถอีกตาสวัสดีครับ อันนี้อันนี้หวานยัง อ๋อไถกลบบ่โอ้อันนี้หวานแล้วครับอันนี้ไถกลบอีกรอบหนึ่งครับ ใช้ผาน สอง สองอันนี้อันนี้อันนี้ไถกลบแล้วมันจะเกิดไหมตา
เออนี่
เกิดป่ะ
นี่แหละดี
อ๋อแบบนี้แหละดีป่ะแต่ไม่ต้องไถลึกเท่าไหร่ครับ เอาพอประมาณ ใช้สายพาน สองสองเส้นนะ แล้วก็ นี่ครับ อันนี้อันนี้ไถหมดเลยป่ะตา
ครับ
อ๋อ
ต้องใช้ตอนบ่ายนี่เลย
อ๋อช่วงตอนบ่าย อันนี้เขาหว่านเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนี่ อ๋อยี่สิบเมษายนนะ ช่วงนี้เขาจะหว่านกันครับหว่านข้าวแล้วก็ อันนี้ไม่ต้องคลาดอีกบ่ ไม่ต้องทำอะไรอีกบ่
ถ้าแต่ดีครับ
อ๋อ อันนี้คือเสร็จเลยใช่ไหม อ๋อ อันนี้คือหว่านเอาคลาดเสร็จก็มาหว่านข้าวหว่านข้าวเสร็จก็ มา ไถกลบครับ ก็คือจะไม่มีหญ้าแล้ว ตรงนี้เนื้อที่ประมาณกี่ไร่อะตาเนี่ยตรงเนี้ย
ทั้งหมดแปดไร่
แปดไร่
แปด
แปดไร่ ก็คือไถ เนี่ยน่าจะมีเจ้าเดียวครับที่ใช้แบบนี้ ในโซนในโซนนี้นะ นะครับจะไถเรื่อยๆไม่เร็วไม่ช้า จะมี ตัวเนี้ยอีกฝั่งนู้นไม่มีนะนี่เป็นแหวนครับ <laughs> ใช้เพื่อไม่ให้มันดึง เขาเรียกแหวนมาได้ ไม่ให้มันดึงข้างในข้างหนึ่งเนาะ
ครับเอ๊ะมันมา
ฝั่งนี้ไม่มีครับฝั่งนู้นใส่ ผานสองนะ ใช้ผานแล้วก็ขี้เมาหนึ่ง ไถไม่ลึกครับไถกลบไปเลยครับ ข้าวจะอยู่ด้านล่าง เราไถลึกๆอย่างเงี้ยแล้วข้าวมันกลบไปอย่างเงี้ยมันเกิดไหมนี่
ก็แล้ว
อ๋อนั่นเกิดแล้วบ่อ๋ออันนั้นก็ไถแล้วบ่
เหมือนกันนี่แหละ
อ๋อไถไถเหมือนกันแบบนี้ ก็คือหว่านข้าวเสร็จก็ คลาด แล้วก็มาไถกลบ ไถ
ถ้าไถดินนี่แตกก้อน
อ๋อ ไถตรงนี้กี่กี่ครั้งจ้ะ
เนี่ยครั้งเดียวแค่นี้เลย
อ๋ออันนี้สุดท้ายแล้ว อืม สุดท้ายแล้วครับก็คือไถกลบ เดี๋ยวเราจะพาไปดูครับข้าวมันเกิดแล้ว อันนี้เขาหว่านหว่านเสร็จก็ไถกลบเลยนะ ไถกลบเพื่อ เพื่อไม่ให้นกมากินบ่ <laughs> ไม่ให้นกกินด้วยเนาะ
ครับให้มันคิดด้วย
เออนกพิราบมันเยอะครับไม่ให้นกกิน ก็คือไถกลบไปเลย นี่ครับใช้ อาร์ ที ร้อยครับ คูโบต้า อันนี้แกจะใช้มาสามสิบกว่าปีแล้วครับ ไม่มีพังไม่มีเสีย จะใช้รถไถนาเดินตาม แบบนี้แหละไถเป็นของตัวเองครับก็คือจะไม่เปลือง ไม่ต้องใช้รถไถใหญ่ แต่ว่าคนมีพื้นที่เยอะๆ ก็ใช้รถไถ ขับเอา อันนี้แบบเดินตามครับ เราจะมีแบบ ชนิดที่ไม่ต้องเดินตามก็มีครับ เราเห็นอยู่เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำแต่ช่วงนี้เขายังไม่ได้ออกงานครับ ก็เลยยังไม่ได้ไปถ่ายทำเอาเดินตามก่อนใช้สองพัน อ่า ในการไถครับอันนี้เขาอ้อม อ้อมเสร็จมาฝั่งนี้ นี่ครับวิถีของชาวบ้าน แต่มันเหนื่อยไปนิดนึงครับเหนื่อยในเวลาเดินตาม จะไถใน ช่วงที่ เวลาเย็นๆนี่ครับ ตัวนี้เกิดแล้วเนี่ย ข้าว ใช้ลักษณะเดียวกันเนี่ยมันจะเกิดอย่างนี้แหละ โอ้แกจะวนไปวนมาเลยครับ ข้าวเม็ดข้าวให้ กลบไปเลยนะเดี๋ยวมันก็จะเกิดเองครับ ฝนมา ฝนไม่มามันก็เกิด เพราะว่าดินมันยังชุ่มอยู่ ใส่บูทครับ ไม่ค่อยมีหญ้าด้วยเนาะ
ครับนี้ช่วงนี้ตาย
อ๋อตายหมดแล้ว <laughs> แล้วทีนี้ข้าวเกิดมาหญ้าก็ไม่เกิดแล้ว เขาเรียกว่ารถไถ เดินตาม ใช้ผานสอง สองผานแล้วก็ขี้เมาหนึ่ง คอยคอยบังคับไม่ให้มันเป๋ไปเป๋มาครับ ขี้เมา ก็เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันครับ ทำแบบนี้ เดิน กว่าจะเสร็จแต่ละรอบครับ เขาก็จัดจับในจุดเล็กๆครับไม่เอาจุดใหญ่ ก็คือประมาณนี้ครับ ก็พรุ่งนี้ก็มาไถต่อ ไถแบบนี้ได้เยอะไหมตา กี่ถุงอ่ะกี่กระสอบกี่เกวียน
หลายกระสอบ
บ่ ไม่ต้องลงทุนเยอะนะนะไม่ต้องจ้างรถไถเนาะ <laughs> ไม่ต้องจ้างรถไถคือไถเองครับ ดูครับหลายวันแล้วนะเรามาดูนกอยู่ฝั่งโน้นครับ นกพิราบ เดี๋ยวจะวนไปอย่างนี้แหละ ใช้อ่าล้อ ล้อเหล็ก จะวนไปฝั่งโน้นครับ แล้วค่อยกลับมาฝั่งนี้ คูโบต้าครับ อาร์ ที ร้อย ไม่ต้องใช้แรงเยอะหรอก เครื่องกำลังพอดี ทนมากครับเครื่องนี้ ถ้าเร่งแบบนี้ก็อันนี้อันนี้กี่ปีละสามสิบปีถึงไหมนี่
ครับ
สามสิบกว่าปีแล้วป่ะ
สามสิบกว่าแล้ว
โอ้สาม สามสิบกว่าปีไม่เคยทำเครื่องเลยป่ะตา
ไม่เคยทำ
โอ้ <laughs> ทนมากครับ
ไทยคนเดียว
พอไถคนเดียว ไถแบบนี้แหละคนเดียวครับ ไม่ไม่เคยซ่อมเลยนะ
ยังเลย
โอ้ ไม่เคยซ่อมครับ แกจะวน แล้วก็วนมาฝั่งนี้ครับ ต้องรู้วิธีการวนครับ <laughs> มันจะง่าย อันนี้เขาจะวนแบบไหนน่าจะวน เอาวนได้เลยครับตรงนี้ รถ ไถเดินตาม คูโบต้า อาร์ ที ร้อยครับ อ่ะวันนี้ก็มาดูชาวนาครับ หว่านข้าวแล้วก็ไถกลบคลาด คลาดเสร็จก็มาหว่านข้าวหว่านข้าวเสร็จก็มาไถกลบก็คือจบกระบวนการครับ อันนี้ ตรงนี้น่าจะไถสองครั้งนะ ไถเสร็จก็มาคลาด คลาดเสร็จก็หว่านหว่านเสร็จก็มาไถกลบประมาณนี้ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ